สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยเช่นเคยค่ะคุณพ่อคุณแม่จ๋าเมื่อนี้ค่ะมาพบมาเจอกันตอน เก้าโมงเช้าของวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคุณแม่คุณพ่อจ๋าวันนี้เป็นวันสงกรานต์วันแรกนะคะก็คือตามปฏิทินนะจ๊ะให้มาแล้วเด้ออ่าเลขพี่สาวสนามบินน้ำนะคะวันนี้นะคะอ่าก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังตัวเลขจากพี่สาวสนามบินน้ำนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางทีมงานอีกเช่นเคยค่ะคุณพ่อคุณแม่จ๋าโอ้ยพึ่งมากค่ะพึ่งมากแต่เล่นดนตรีน้ำบุญผ้าด้วย คุณน่ะไปอำเภอสามหมอค่ะตัวจะขี่มาตัวจะมาอาบน้ำคิดฮอดคิดอ่าถึงคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี เนาะบ่ได้คุยกันนี่โอ้ยมืออื่นไปด้านน้ำพองแล้วค่ะมือน้ำพองอำเภอโนนสะอาดเจอกันได้นะคะไปเล่นสงกรานต์เนาะค่ะบนจางเคียงเสียงซุปเปอร์พีซาวแอนด์ไลท์ไปก็เลยต้องไปเบิ่งแง่งแน่จักหน่อยนะจ๊ะอ่า เป็นจังไดกันบ้างเนาะคุณพ่อคุณแม่ก็สิไปสวัสดีปีใหม่ไปหาคุณพ่อคุณแม่เป็นที่เรียบร้อยจักหน่อยจิบุญก็จะออกไปสงถาดสงกระดูกของคุณตาคุณยายคุณลูกคุณเต้าไปเนาะค่ะจ้ะนั่นแหละวันนี้ก็เลยสิมาเจอกับคุณแม่อีกประมาณคลิปนี้บ่รู้ว่าคลิปหน้าจะเฮ็ดท่านบ่ไทยบ่ท่านอาจจะเป็นไลฟ์สดให้ดูตอนช่วง อ่าบ่ายๆก็ได้เนาะค่ะว่าเด็กรับมาจากไสมาจากไสแน่เนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่า บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห้างเตรียมสมุดจดด้วยค่ะสำหรับเลขสาวอ่าเลขพี่สาวสนามบินน้ำนะคะอ่าย้ำว่าเป็นอ่า เลขมาจากสนามบินน้ำนนทบุรีจริงๆนะคะพี่สาวเมื่ออยาก เอฟ ซี เพื่อนก็อยากแบ่งปันงวดที่แล้วก็เข้า เก้าศูนย์เจ็ด นะคะเป็นเลขตัวเดียวกันกับของพี่ เอฟ ซี เลขลับหลังกองของพี่ เอฟ ซี นะคะมาตรงกันเลยอ่ากินข้าวกินปลากันหรือยังคุณพ่อคุณแม่วันนี้ร้อนมากเขาบอกว่าจะถึงประมาณ สี่สิบองศาเดี๋ยวจะเปิดแอร์แป๊บนึงโอ้นอนแม่ เปิดแอร์แป๊บเดียวนะคะอดใจรอแป๊บเดียว เปิดไม่ได้หรอกแม่เอ้ยหอนตัวหอนเหลือนะจ๊ะคิดผู้อันคิดหอดคิดถึงฝ้าวเฮ็ดคลิปแต่เช้าตัวจะออกไปหาเล่นน้ำจะออกไปส่งคุณตาคุณยายออกไปส่งน้ำผู้เฒ่านะคะไปขอขมาเพิ่นเนาะค่ะอ่ามันเป็นอ่าปีใหม่ไทยเนาะแม่เนาะฝันดีกันบ่จ้าฝันดีกันบ่เนาะ เอา หลังหลังจากเลขพี่สาวสนามบินน้ำสามตัวเม็ดเดียวนะคะเพิ่นอัดไปแล้วตัวละแสนคูณแสนเท่ากับบ่จักว่าสิออกแต่ว่าสามตัวนี้ทั้งนั้นทั้งนี้อย่าลืมตัดเว้นให้เพิ่นนำเนาะค่ะในส่วนอ่าตะกรุดเมื่อวานนี่ผู้ใดยังบ่ได้แต่บุญก็ไปตอบแล้วเด้อค่ะเดี๋ยวมื้อนี้ส่งให้ใหม่นะจ๊ะเพราะว่า เจ แอน ที วิ่งรอบเดียวนะคะทุกเที่ยอ่าคุณละลังสงกรานต์เพิ่นจังจะวิ่งสองรอบเนาะค่ะถ้าจะบุญไปส่งท่านมื้อนี้อ่ะที่จริงก็จะไปส่งมื้อนี้แหละแต่ว่าคัน เจ แอน ที เพิ่นอ่า ส่งท่านมันก็สิส่งให้นะคะเพราะว่ารถเขาแล่นเขามาเอามือละรอบจริงไหมคะแม่เนาะกับครีมเดี๋ยวจะบุญจัดการส่งให้ทุกออเดอร์นะคะถ้ายังไม่ได้ก็ add ไลน์หรือว่าโทรมาบอกเลยเลยค่ะแม่ยังไม่ได้รับของสั่งแต่มือนั่นมือนี่เดี๋ยวจะบุญไป ถามของ เจ แอน ที ให้เนาะจ้าเนาะโอเคนะคะ เอาที่นี่ เลขพี่สาวสนามบินน้ำสามตัวเม็ดเดียวอัดไปแล้วตัวละแสนคูณแสนบาทถ้าออกจะได้กี่ล้านเราไม่รู้นะคะก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่สามตัวนี่ก็อย่าลืมตัดเหล็กคือจังวางน่ะเนาะเอาเขียนเลยได้นี่ไม่ต้องพูดมากทำเพลงเอาไปเลยอย่าช้าอย่าช้าคุณแม่ว่ารีบเอามาเลยรีบเอามาเลยพนะเนาะเอา พี่สาวสนามบินน้ำ ห่อนโพดห่อนเหลือวะนี่ เดี๋ยวเขียนแป๊บนึงนะคะ เขาก็ว่าได้กินอยู่แม่ฝ้าวไร ฝ้าวแห้ง ห่อนแล้วก็อยากสิเล่นตะน้ำตอนตัวคุณบอกคุณแม่ก็สิเบิ่งคลิปบ่รู้แล้วก็สิไปเล่นน้ำช่วงแรงๆพุ่นล่ะหนูว่าจังสิเห็นเบิ่งคลิปมันบ่ส่วนมาก เนาะ เอา สามตัวเม็ดเดียวมาแล้วมาแล้วแทนแทนอัดไปเลย อย่าลืมตัดเล่นด้วย ก็จะมีหกหนึ่ง อ่า เตรียมสมุดปากกาจดไปพร้อมๆกันค่ะคุณพ่อคุณแม่จ๋ามาแล้วเลขพี่สาวสนามบินน้ำประจำงวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสามตัวเม็ดเดียวจดค่ะคุณพ่อคุณแม่อ่าคุณพี่ เอฟ ซี นะคะที่ฟังนะคะที่อ่าพิการทางสายตานะคะ ให้มาแล้วพี่สาวสนามบินน้ำก็คือหกหนึ่งเก้านะคะส่วนสามตัวแยกออกมาจะมีที่หกเก้าหกหนึ่งและหนึ่งเก้านะคะนี่ค่ะคุณพ่อคุณแม่จ๋าชอบจัดขัดพานเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสีเขาเลขสีรุดตัวใดนะคะทั้งนั้นทั้งนี้นะคะก็ อ่าลองพิจารณาดูนั่นแหละคุณพ่อคุณแม่อ่านั่นแหละ นี่เอาแคปค่ะนับหนึ่งถึงสามแคปนะคะ หนึ่งสองสาม capture ค่ะ อ่ะคุณพ่อคุณแม่ลอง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 ตีซอยเลขใจบุญเนี่ยเมื่อคืนก่อนเนาะค่ะจะบุญไปเรียนดนตรีที่อยู่น้องเมฆน้องหานไปเรียนอันไปน้ำซุปเปอร์อ่าไปน้ำซุปเปอร์พีซาวแอนไลท์หรือว่าบุญพารวยนะคุณแม่หนูอ่ะนอนอยู่หน้ากกโพใหญ่นะคะแม่ นอนอยู่หน้าอ่าต้นกกโพใหญ่หนูก็เลยก็อาบน้ำมาแล้วล่ะก็ขึ้นมานอนตั้งรถเนาะค่ะเพราะว่าต้องนอนตั้งรถสตาร์ทรถนอนว่ามันร้อนอู้ลำบากหลายคุณพ่อแม่ส่วนที่ได้เงินทุกบาททุกสตางค์ลูกก็ต้องเอาฝากไว้ให้คุณยายไปเฮ็ดซอยเพิ่นช่วงหน้าเทศกาลเฮากับอ่าเหลืออีกผู้หลักงานเพิ่นจะวันที่สิบเจ็ดหนูก็สิไปน้ำเพิ่นฮอดวันที่สิบห้าค่ะมื้ออื่นมื้ออื่นนี่น่าจะเป็นที่ไลฟ์สดเด้อแม่เด้อมื้ออื่นน่าจะเป็นไลฟ์สดทุกคลิปเพราะว่าออกนอกสถานที่บ่มี ไวไฟ ลงคลิปต้องเอาเน็ตในมือถือไลฟ์สดให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งเดี๋ยวมื้ออื่นใจบุญสิพาไปเที่ยวที่อ่าน้ำพองนะคะน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะคะสิพาไป ชมวิวชมอย่างสวยๆสิพาคุณพ่อคุณแม่ออกพื้นที่นะคะแล้วก็ชมวิวกันไปด้วยเนาะค่ะนั่นล่ะบัดนี้เดี๋ยวจะบอกความฝันให้ฟัง นอนอยู่กกโพใหญ่ใจบุญก็เลยอธิษฐานว่าอันปู่เอ้ยถ้าใจลูกให้หลานถูกเลขอีหลีก็ขอให้ลูกให้หลาน ฝันดีแน่เด้อหรือว่าฝันได้นั่นได้นี่หรือว่าฝันอีหยังเกี่ยวจักอย่างนึงนี่ล่ะฝันให้มันเป็นเงินเป็นทองนี่เด้อปู่ว่าซั่นหรือว่าตัวเลขที่ลูกซื้อไว้แล้วเนี่ยลอตเตอรี่สี่ใบห้าใบเพิ่นมาคุ้มขายบังคับคุ้มขายให้หนูก็เลยต้องเอาซะเลยนั่นล่ะ ให้หนูถือหรือว่าตัวนี้มันถือแล้วให้หนูฝันดีเด้อว่าซั่น นอนไปค่ะคุณบอกคุณแม่หมอลำก็ม่วนม่วนดังๆหนูหลับเด้ค่ะเมื่อคืนหนูก็หลับสนิทเลยเพราะว่าเขาในรถแล้วมันก็อาจจะเงียบอยู่เนาะ บัดนี้ฝันค่ะฝันว่าเขามายิงเอาปืนมายิงใส่ขาใจบุญนี่ยิงของอ่าตะตุ่มหรือว่าตุ่มม่องเนาะภาษาภาษาอีสานเขาก็จะเอิ้นตุ่มม่องเนาะค่ะหรือว่าตะตุ่มนั่นแหละ ยิงเข่าซาอาหานัดค่ะปังปังปังหาเทือแล้วค่ะที่นี่ยิงเข้าไปในตุ่มม่องหนูแล้วอัน มันเขาเป็นหู้เนาะค่ะเป็นหู้กลมเลยค่ะเป็นหู้ลูกปืนเลือดนะทั้งออกทั้งออกทั้งออกจากขาหนูนะทั้งออกคักทั้งออกเนี่ยเลือดอาบเต็มหนูเลยแม่หนูเลยว่าเอ้าปืนมันก็แปดยิ่งหานัดมันก็จะเป็นห้าบ่ที่นี่อยู่ในหูขาเขานี่มันมันเป็นศูนย์บ่คันสามตัวมันจะเป็นแปดห้าศูนย์ศูนย์แปดห้าสิบอกคุณแม่อ่าอันนี้ตีซอยหนูในเด้อว่าหนูฝันดีบ่หรือว่าจังใดเออหรือว่ามันปีใหม่แล้วหรือว่าจะฟาดเคราะห์อีหยังจังแต่ว่าคันเพราะว่าหนูอธิษฐานก่อนที่หนูจะนอนนะคะคือแม่นเลขลอตเตอรี่ที่หนูซื้อไว้แล้วมันถูกแล้วมันสิบ่สันนิษฐานว่าอธิษฐานกกพ่อใหญ่อีหลีค่ะคุณบอกคุณแม่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่คักใหญ่เนี่ย ใหญ่แบบพิลึกพิลั่นจนโอ้ยเพียละใหญ่นอนจอดรถนอนแล้วหนูขนขี้หนูลุกไหมคะเออบ่แม่นกกพ่ออยู่บ้านสังง่วยบ้านสังง่วยอ่าน้องเมฆเนาะค่ะตำบลหนองหลักที่เราไปทายปูหนองหลักอยู่ใกล้ๆกันนั่นล่ะหมู่มือเศร้ากับกายมาอยู่ว่าสิแว่ไปทายปูหนองหลักอยู่เห็นเพิ่นปิดไปออกไปบิณฑบาตโอ้ยประท่านสั่งเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้านะปูเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่างคุณพ่อคุณแม่น่ะลองตีซอยใจบุญน้ำแล้วก็ลองเอาเลขพี่สาวสนามบินน้ำไปพิจารณาเบิ่งเดี๋ยวโชว์อีกที่หนึ่งเนาะอ่าเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเอาให้แคบอีกที่หนึ่งนะคะในส่วนสำหรับพี่สาวสนามบินน้ำประจำงวด สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ค่ะเพิ่นก็ให้มาที่หนึ่งอ่ะหกหนึ่งเก้า สามตัวแยกออกมาก็คือหกเก้า หกหนึ่งและหนึ่งเก้านะคะสำหรับคลิปนี้เด้อเอาแคปไปคุณพ่อคุณแม่เจบุญขออวยพรอวยชัยคุณพ่อคุณแม่ถูกหวยรวยเบอร์ประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายนเงินไหลน่องทองไหลมาไปเที่ยวไสก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยทุกท่านทุกที่นะคะคุณพ่อคุณแม่อ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ที่คลิปหน้ากับเจบุญอีกเช่นเคยนะคะคุณพ่อคุณแม่อ่ะเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ